เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็วันนี้อยู่ผม MSA Rider อีกเช่นเคยนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรทำครับ ออกไปหาขับรถเล่นสักนิดนึง ก็คนมันว่างอ่ะ มา ออกมาขับรถเล่นกันสักหน่อยนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ให้คลิปนี้ด้วยนะฮะ ก็เป็นคลิปแรกที่จะมาลองทดสอบกล้องกันนะ ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามไปด้วยนะครับ เมื่อกี้แม่งอยู่ดีโผล่เข้ามาเฉย เลย รถเดิมๆนะครับรถเดิมๆรถไม่แรงรถเดิมๆ ความเร็วสูงสุดที่เคยทำได้ก็120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือ หมอบหรือยังวะ หมอบแล้วนะครับแต่ยังหมอบไม่สุดนะครับคือก้มแค่เล็กน้อยเท่านั้น ได้120นะ รถผมไม่ได้ทำเครื่องเลยนะครับ ก็ จะมีแค่สเตอร์แค่นั้นนะ ชุดโซ่สเตอร์ เป็น1432นะฮะ ก็แค่นั้น แต่เขาว่าถ้าเปลี่ยนมันไมล์มันจะแข็งกว่าเดิมจริงหรือเปล่าก็ อันนี้ก็อาจจะจริงมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ผมก็ไม่ได้วัดกับ GPS หรืออะไรพวกนี้ด้วยไง ก็เลยไม่รู้ว่าไมล์มันจะแข็งขึ้นหรือเปล่า นะครับ ต่อไป รู้สึกกล้องมันเอียงๆปรับสักนิด โอ้ยเย็ดเคกระเป๋าพับจีอีเหี้ย กระเป๋าพับจีว่ะ ผู้สาวใส่กระเป๋าพับจี โอ้ my god โอเค คึกอีกแล้ว เยอะจริงๆ ตัวชะลอเยอะมาก หลุมก็เยอะมาก ถนนไม่เรียบเลยนะครับผมแถวนี้ ก็ขับก็ต้องระวังหน่อย ผมตามแม่สาวคนนี้มานานแล้วนะเนี่ย แล้วก็ เดี๋ยว ขออนุญาตแซงนะครับผม กระแทก พื้นถนนไม่เรียบเลยนะครับผม ไม่เป็นไร รถผมแรงรถผมแรง เวียนนะฮะ โอเคไม่มีรถนะ ตอนนี้แผล ที่รถล้มก็ ใกล้หายแล้วนะฮะ ก็คือขับมอเตอร์ไซค์ได้แล้วแหละ โอเค โอเค ระวังระวังหน่อย โอเค รถคันนี้มันจะกลับรถแน่เลยเราไม่กล้าเข้านะปล่อยไปก่อน โอเคนั่นไงว่าละ ว่าแล้วมันต้องกลับรถแน่นอน แซงไปนะครับเป็นทางเบี่ยง ขออนุญาตนะครับอย่าเบียดออกมานะ โค้งนี้ก็ ยากอยู่ ชะลอดีกว่าชะลอ กลับไปแล้ว คือแบบ จะห้ามให้เขาเบี่ยงเข้ามาก็ มันก็ทำไม่ได้นะ เพราะแบบมันมีรถเลี้ยวเนาะ มันก็ต้องหลบอ่ะ เพราะถนนมันแคบถนนไม่พอนะฮะ แล้วเบียดเข้ามาเลนมอไซค์ก็ อันนี้ก็ต้องเราก็ต้องเบี่ยง ไปหน่อย คือติดต้นไม้อะเอาง่ายๆติดต้นไม้ต้นนี้อยู่มาหลายปีแล้วนะครับผมคือแบบ อยู่มาโคตรนานอะโอ้โหแล้วแม่งเลี้ยว ไอ้เหี้ย มีแพลนนะครับว่าอยากอัพซีซีสักหน่อย ตอนแรกกะจะอัพ จะคิดดูอ่ะคิดดูเฉยๆว่าจะอัพเป็นตัว150ดีไหม แต่ว่ามันจะเสียเวลาไปหน่อยนะ เนื่องจากถ้าเราอัพเป็นตัว150ก็อัพขึ้นมาจาก MX ไม่เท่าไหร่เองนะฮะ25 ซีซี ก็ผมคิดว่าอยากจะอัพเป็นตัว300เลยนะข้ามไป300เลย ก็ อาจจะออกเป็นนินจา300นะครับไม่ก็ R3 แต่ที่ดูๆแล้วที่ตามที่ผมชอบนะผมชอบ ทางด้านของนินจามากกว่า R3 นะครับผม คือ ถ้าเป็นเครื่องยนต์ ระบบอะไรพวกนี้ผมชอบเรื่องของนินจา300มากกว่านะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกรูปลักษณ์ ไม่ใช่ประมาณทรงมันอะทรง กับพวก ลูกเล่นมันอะผมชอบทางด้าน R3 นะ R3 มันใหม่กว่าแล้วก็จะมีทางด้านลูกเล่นที่เยอะกว่านะครับ ก็เลยผมถึงชอบนะ ลูกเล่นของ R3 นะแต่ว่าชอบแบบระบบ การทำงานของเครื่องยนต์ระบบความปลอดภัยอะไรพวกนี้ผมชอบของ Ninja 300 มากกว่านะ รูปทรงด้วยนะ ผมว่าผมตามคันนี้ก่อนดีกว่านะ ที่จริงผมจะแทรกไว้แล้วแต่ว่าถ้าแทรกไปโดนเบียดแน่นอน วันนี้เขาจะไปไหนนะนี่ ขนของซะเยอะเลย คือแบบในลำพูนเชียงใหม่นี่นะครับที่ผมอยู่มันก็ มีทริปหลายทริปนะของบิ๊กไบค์นะของชาวแก๊ง แต่เพื่อนผม บางทีมันก็ชวนนะ ก็คือแบบแต่ผมก็ไม่ว่างด้วยแล้วก็แบบไม่ค่อยอยากไปด้วยเพราะว่าถ้าไปใช่ไหม มันแบบมันมีแต่รถซีซีสูงๆเนาะเราก็ตามเหนื่อยนะ ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวรอได้ อัพซีซีก่อนนะ เดี๋ยวอาจจะลงไปทริปเยอะๆหน่อยนะ เพราะเริ่มจะ ทูถ่ายกะ ในกลุ่มได้ไงถ้าอัพซีซีเนาะ ขับกับคนในกลุ่มได้อะไรแบบนี้ แต่อันนี้เราตามเขาเหนื่อยนะเราขับรถเล็กอะ ขนาดเพื่อนผมขับ150ก็ตามเหนื่อยอยู่นะ คือเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ my god กูละปวดหัวค่ะรถบรรทุกคันนี้ ขออนุญาตแซงนะครับพี่กระบะ ไม่ผมน่าจะแข็งอยู่นะ ตอนนี้ก็ใส่ท่อเดิมนะฮะเพราะว่าตำรวจเขาเร่งนะฮะก็ไม่กล้าใส่ท่อแต่งหรอก เราเข้าตรงนี้ดีกว่า นะจ๊ะ เข้าเป็นทางชนบท แต่ที่กูผ่านมาก็ชนบทพอแล้วนะ ตรงนี้หลุมเยอะหลุมเยอะมาก ชึบชึบชึบหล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 บเฮ้ยไม่ตกว่ะเฮ้ยเชี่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 ย โอ้โหหลบหลบเกือบไม่ทันหลุมเยอะมาก ก็ ถ้าที่ดูเนาะก็มันก็เป็นทางชนบทนั่นแหละแล้วหลุมก็เยอะเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่า นานๆที่มันจะมีคนมาซ่อมแซมนะฮะทางนะ เพราะมันเป็นแบบซอยชนบทไง มาเลยจ้ะ โอเค โอเค ยาวๆเขายาวๆ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจากผม MSA Rider ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ